ความจริงที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ การเป็นคนดีเกินไป อาจทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบว่าทำไมผู้ชายที่ดูเหมือนจะแบดกลับมีเสน่ห์มากกว่าคนที่พยายามเป็นคนดี รู้หรือไม่ 80% ของผู้ชายกำลังติดกับดักความน่าเบื่อ โดยไม่รู้ตัว พวกเขาทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง แต่กลับไม่มีใครสนใจ ถ้าคุณเบื่อที่จะเป็นแบบนั้น วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเคล็ดลับที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หนุ่มๆหลายคน อาจจะสงสัยกันว่าทำไมทำดีกับผู้หญิงไปตั้งเยอะ แต่อีกฝ่ายกลับไม่รู้สึกอะไรเลย หรือบางทีอาจจะไปรู้สึกกับหนุ่มเจ้าสำราญเสียมากกว่า นี่มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เราจะมาไขปริศนาความรักกันให้กระจ่าง หลายคนอาจคิดว่าการเป็นผู้ชายที่ดี เป็นสุภาพบุรุษทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงจะทำให้ได้ใจสาวๆ แต่ความจริงแล้วมันอาจไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะ เพราะผู้หญิงหลายคนก็ชอบความท้าทาย ชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่แค่ความคิดดีนะ แต่ต้องมีความลึกลับน่าค้นหาด้วยสิ ถึงจะเรียกว่า perfect ลองนึกภาพนะครับ เวลาที่เราเห็นหนุ่มหล่อๆ เดินเข้ามาในงานปาร์ตี้ทุกสายตาจะต้องจับจ้องไปที่เขา แม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่แค่ความมั่นใจของเขา ก็ทำให้เขาโดดเด่นแล้ว ถ้าอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ลองปรับเปลี่ยนตัวเองกันดูดีกว่าไหม เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ในการเป็นผู้ชายที่สาวๆต่างหลงไหลกันแบบง่ายๆ 7 ขั้นตอน รับรองว่าทำตามแล้วได้ผลแน่นอน ข้อที่ 7 ศิลปะแห่งการครองพื้นที่ เมื่อการมีตัวตนไม่จำเป็นต้องตะโกน ทำไมหนุ่มแบดบอยถึงดูเท่ และมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆได้ขนาดนั้น ความลับมันอยู่ที่ตรงไหนกันนะ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่หนุ่มแบดบอยเดินเข้าไปในห้องนึง ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่เขา ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาหล่อเหลาอย่างเดียวนะ แต่เป็นเพราะเขาสามารถครอบครองพื้นที่นั้นได้อย่างมั่นใจทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจที่แผ่ออกมาจากตัวเขา แล้วเราจะทำยังไงถึงจะสามารถครอบครองพื้นที่ให้ได้เหมือนกับพวกเขา มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้แล้ว เริ่มต้นจากการรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัว เวลาเดินเข้าไปในห้อง อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตา เดินไปมาอย่างไม่มีจุดหมาย ลองยืดตัวให้ตรง มองไปรอบๆด้วยสายตาที่มั่นใจ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ทันที นอกจากนี้ภาษากายก็สำคัญมากนะ การนั่ง การยืน หรือแม้แต่ท่าทางการเดิน ก็สามารถสื่อถึงความมั่นใจของเราได้ทั้งนั้น ลองฝึกฝนให้ตัวเองมีท่าทางที่สงบและควบคุมได้ดี จะช่วยให้คุณดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากขึ้น จำไว้ว่าการครอบครองพื้นที่ไม่ใช่เรื่องของการตะโกน หรือการแสดงออกอย่างรุนแรง แต่เป็นเรื่องของความมั่นใจที่แผ่ซ่านออกมาจากภายใน เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่กลางป่า แม้จะเงียบสงบ แต่ก็มีความแข็งแกร่งที่รู้สึกได้ ข้อที่ 6 ศิลปะแห่งความสงบ เมื่อความเย็นคือเสน่ห์ที่แท้จริง เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากนั่นก็คือ การควบคุมอารมณ์ของตัวเอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหนุ่มแบดบอยถึงดูเท่และมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆได้ขนาดนั้น นอกจากเรื่องความมั่นใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาดูโดดเด่นคือ การที่พวกเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราเจอปัญหาหรือสถานการณ์ที่กดดัน เราจะทำยังไง บางคนอาจจะโวยวาย ตะโกน หรือแสดงอาการหงุดหงิดออกมา แต่สำหรับหนุ่มแบดบอย พวกเขาจะเก็บอารมณ์ไว้ได้อย่างน่าทึ่งทำให้ดูเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็น และน่าเชื่อถือ เพราะอะไรผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ได้ก็เพราะว่าผู้หญิงต้องการความรู้สึกปลอดภัย และต้องการคนที่สามารถพึ่งพาได้ในยามที่เกิดปัญหา ถ้าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน โมโหง่าย หรือปล่อยให้อารมณ์ควบคุมตัว คุณจะดูไม่น่าไว้ใจ และอาจทำให้ผู้หญิงรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแต่เราฝึกฝนตัวเองให้เป็นประจำ เช่น การหายใจลึกๆเมื่อรู้สึกเครียด การคิดก่อนที่จะพูด หรือการหันเหความสนใจไปทำอย่างอื่น การควบคุมอารมณ์จะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แต่ยังช่วยให้คุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอีกด้วย เพราะคุณจะไม่ต้องมามัวแต่เสียเวลาไปกับการรู้สึกหงุดหงิดหรือโกรธเคือง ข้อที่ 5 ศิลปะแห่งความลึกลับ เมื่อความเงียบพูดได้ดังกว่าคำพูด เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆนั่นก็คือ การสร้างภาพลักษณ์ที่ลึกลับนั่นเอง หลายคนอาจคิดว่าการเปิดเผยตัวเองทั้งหมดให้ผู้หญิงรู้จะทำให้เธอชอบเรา แต่จริงๆแล้วการเก็บงำบางอย่างไว้บ้าง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ลองนึกภาพดู เวลาเราอ่านหนังสือนิยายหรือดูหนัง เรามักจะชอบตัวละครที่ดูลึกลับน่าค้นหาใช่ไหม เพราะเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังใบหน้าที่เย็นชา หรือรอยยิ้มที่ลึกลับนั้น การสร้างภาพลักษณ์ที่ลึกลับก็เหมือนกัน มันจะทำให้ผู้หญิงอยากรู้จักเรามากขึ้น อยากค้นหาว่าเราเป็นใคร มีอะไรน่าสนใจ และแน่นอนว่ามันจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์มากขึ้น แต่การสร้างภาพลักษณ์ที่ลึกลับไม่ได้หมายความว่าเราต้องปิดปากเงียบสนิทนะครับ เพียงแค่เราไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องราวชีวิตของเราให้หมดเปลือกในครั้งแรกที่เจอกันก็พอแล้ว การเก็บงำบางอย่างไว้บ้าง จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกอยากค้นหาเราเอง และเมื่อเธอค้นพบอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรา เธอก็จะรู้สึกตื่นเต้น และสนใจเรามากขึ้น ข้อที่ 4 เสน่ห์แห่งความท้าทาย เมื่อการยืนหยัดในตัวตนคือกุญแจสู่หัวใจ เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณดูดีมีเสน่ห์นั่นก็คือการเป็นคนที่ท้าทายนั่นเอง หลายคนอาจคิดว่าการเอาอกเอาใจผู้หญิง จะทำให้เธอรักเรา แต่จริงๆ แล้วการเป็นคนที่ท้าทายเล็กน้อย ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ลองนึกภาพดูเวลาเราเล่นเกม เราจะรู้สึกสนุกมาก เมื่อเกมนั้นมีความท้าทายใช่ไหม การจีบผู้หญิงก็เหมือนกัน การที่เราเป็นคนที่ท้าทายเล็กน้อย จะทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น และอยากเอาชนะใจเรา การเป็นคนที่ท้าทายไม่ได้หมายความว่าเราต้องเย็นชาหรือไม่สนใจเธอเลยนะครับ เพียงแค่เราไม่จำเป็นต้องตอบตกลงกับทุกอย่างที่เธอขอ และมีชีวิตของเราเอง การมีเป้าหมายและความสนใจของตัวเอง จะทำให้เราดูเป็นคนที่น่าสนใจ และมีอะไรให้น่าค้นหา และเมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าต้องพยายามเพื่อดึงดูดความสนใจของเรา เธอก็จะยิ่งรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น การเป็นคนที่ท้าทาย จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอมีค่า และอยากพิสูจน์ให้เห็นว่า เธอคู่ควรกับเรา ลองนำปรับไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าผู้หญิงจะยิ่งให้ความสนใจคุณมากขึ้น ข้อที่ 3 ศิลปะแห่งการพูดจริง เมื่อความจริงใจคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักนั่นก็คือ การพูดในสิ่งที่เราคิดอย่างตรงไปตรงมา หลายคนมักจะกังวลว่าถ้าพูดความคิดเห็นของตัวเองออกไปแล้ว จะทำให้คนอื่นไม่พอใจ หรือกลัวว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เสียไป แต่รู้ไหมครับว่าการที่เรากล้าพูดในสิ่งที่เราคิดจริง ๆ นั้น มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ผู้หญิงหลายคนชื่นชอบ ลองนึกภาพดูสิครับ เวลาที่เราคุยกับคนที่กล้าพูดความคิดเห็นของตัวเองอย่างมั่นใจ เราจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง และน่าสนใจใช่ไหม การที่เราพูดความจริง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปดูถูกหรือดูหมิ่นคนอื่นนะครับ เพียงแค่เราแสดงความคิดเห็นของเราอย่างตรงไปตรงมา และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การกล้าพูดในสิ่งที่เราคิดจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และสามารถพึ่งพาได้ และแน่นอนว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีความโปร่งใสมากขึ้น แต่การพูดความจริงก็ต้องมีศิลปะนะครับ เราต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม และระวังไม่ให้ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น ลองนำไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างดีขึ้นมากเลยละ ข้อที่ 2 ศิลปะแห่งการเป็นศูนย์กลางจักรวาลของตัวเอง เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการมีโลกส่วนตัวของตัวเอง หลายคนอาจคิดว่าการเอาใจใส่ผู้หญิงจะทำให้เธอชอบเรา แต่จริงๆ แล้วการมีชีวิตของตัวเองที่น่าสนใจก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้หญิงได้ไม่น้อยเลยนะครับ ลองนึกภาพดูว่าเวลาที่เราเจอคนที่มุ่งมั่นกับเป้าหมายของตัวเอง มีความสนใจที่หลากหลาย เรามักจะรู้สึกทึ่ง และอยากรู้จักเขาให้มากขึ้นใช่ไหม การมีโลกส่วนตัวจะทำให้เราดูเป็นคนที่น่าสนใจ และมีอะไรให้น่าค้นหา และเมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และมีเป้าหมายในชีวิต เธอจะยิ่งรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา การที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจผู้หญิงนะครับ เพียงแต่เราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตของเราไปผูกติดกับผู้หญิงคนเดียว การมีโลกส่วนตัวจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และเมื่อเรามีความสุข เราก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น และผู้หญิงก็จะให้ความสนใจคุณมากขึ้นด้วย ข้อที่ 1 ศิลปะแห่งการหยอกล้อเมื่อความสนุกคือกุญแจสู่หัวใจ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณดูดีมีเสน่ห์นั่นก็คือการหยอกเย้าเธอเบาๆนั่นเอง หลายคนอาจคิดว่าการเอาใจใส่ผู้หญิง จะทำให้เธอชอบเรา แต่จริงๆแล้วการหยอกเย้าเธอเบาๆก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ลองนึกภาพดูเวลาที่เราคุยกับคนที่ชอบแซวเราเล่นๆ เราจะรู้สึกสนุกและตื่นเต้นใช่ไหม การหยอกเย้าก็เหมือนกัน มันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกสนุกและอยากรู้จักเรามากขึ้น การหยอกเย้าไม่ได้หมายความว่าเราจะไปดูถูกหรือดูหมิ่นเธอนะครับ เพียงแต่เราแซวเธอเล่นๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เป็นทางการ หรือเรื่องที่ทั้งคู่รู้กัน การหยอกเย้าจะทำให้บรรยากาศในการสนทนาสนุกสนานมากขึ้น และทำให้ผู้หญิงรู้สึกผ่อนคลาย และเมื่อเธอรู้สึกผ่อนคลาย เธอก็จะเปิดใจให้เรามากขึ้น แต่การหยอกเย้าก็ต้องมีศิลปะนะครับ เราต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม และระวังไม่ให้ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการหยอกเย้ากันไปแล้วนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับผู้หญิงจะสนุกมากขึ้น ขอบคุณและสวัสดีครับ